สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พ่อน้องคุนพามาเฮ็ดเมนูกินแซ่บๆครับพี่น้อง เมนูแซ่บๆคือเก่าครับ พ่อน้องคุนจัดเป็นเมนูหมูสามชั้นครับพี่น้อง นี่ครับ สิมาผัดสูตรพ่อน้องคุนครับ พ่อน้องคุนเอิ้นว่าผัดโหย๋ยครับพี่น้อง เฮ็ดคล้ายๆโหย๋ยล่ะ แต่เอามาผัดครับ มันจะมีโหย๋ยแบบตุ๋นพร้อมพี่น้อง <laughs> แต่อันนี้เอามาผัดครับ เมนูแนะนำครับ แซ่บครับพี่น้อง แป๊บมาเริ่มกันเลยครับ จุดไฟก่อนเลยครับพี่น้อง ไฟฮ้อนนะ ไฟฮ้อนเลย พ่อน้องคุนสิตำ เอาเครื่องที่ตำเนาะ ลงผัดก่อนครับ เครื่องครับพี่น้อง เครื่องที่ตำใส่ก็จะมีพริกครับ ข่า ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดครับพี่น้อง แล้วก็กระเทียมครับ ตำใส่กันเลยครับ ตำให้ละเอียด พอละเอียดแล้วพ่อน้องคุนก็จะเอากะปิมาตำใส่ครับพี่น้อง กะปิจะประมาณปลายช้อนใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ ตำให้เข้ากันครับ ก็เป็นอันเสร็จครับ เครื่องพ่อน้องคุนตำมาแต่บ้านแล้วครับ เครื่องที่ตำมาก็จะมีข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเนาะ กระเทียมครับพี่น้อง แล้วก็กระเทียม แล้วก็ไอ้กะปิครับ ตำใส่กันครับ เครื่อง จำนวนเครื่องน้อยหลายก็ตามที่เฮาเฮ็ดนะครับเนาะ หมูหลายก็ใส่หลายครับพี่น้อง กินหลายคนก็ตำหลายครับ <laughs> หมูลงไปเลยครับ ไปคั่วใส่กับเครื่องครับพี่น้อง คั่วให้หอมๆครับ จนเนื้อหมูมันสะดุ้งไปทางสุกพี้ละครับพี่น้อง หอมๆแห้งๆจักหน่อยแล้วก็พ่อน้องคุนก็จะเริ่มปรุงครับ หอมขึ้นมาเลยครับพี่น้อง กลิ่นเครื่อง กลิ่นกะปิครับ ว้า พ่อน้องคุนเริ่มปรุงเลยครับ ซอสฝาเขียวครับพี่น้อง โอ้ ตามด้วยซอสพริกครับ ทีเด็ด ทีเด็ด น้ำมันหอยครับพี่น้อง พอเดี๋ยวผมใส่ถุงมาครับ น้ำมันหอย บีบใส่เลย หอย ไว้อีกหน่อยก่อนครับ ผงกะหรี่ครับพี่น้อง เพิ่มความหอมด้วยผงกะหรี่ นี่ครับ หอมพริกไทย พริกไทยเบิดตัวเนี่ยเอามานะพี่น้อง <laughs> จับผิดขวดแล้วพ่อน้องคุน หอมเลยก็นิดนึง แห้งแล้วครับพี่น้อง เติมน้ำจักหน่อย เบ้ย สุดยอด สะใจหอม ชูรสครับ จุ๊บ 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 ใส่หลาย แซ่บหลายครับ ใส่ลงไป น้ำตาลครับ มักหวาน มักออกหวานจักหน่อยใส่หลายครับ นี่ใส่ตามมักโลด มักติดหวานๆหน่อยนึงนะพี่น้อง กับข้าวจะแซ่บ รสดีครับ ตวงเนี่ยเดี๋ยวเค็ม โอเค ฟง <laughs> ฮ้อน โอ้ เอาน้ำใส่อีกหน่อยครับ น้ำจะแห้งแล้ว มีน้ำแน่ครับ จั่งแซ่บ ราดข้าว มื้อนี้พ่อน้องคุนเอาข้าวสวยมากินครับพี่น้อง ขอชิมครับ เข้าท่าพี่น้อง หอมพอดีเลย ปล่อยฟดจักหน่อยก่อน คุณเติมน้ำจักหน่อยนะ น้ำคุณแห้งนะ ซั่วได้นะ ซั่วเสร็จน้ำมันจะแห้งครับพี่น้อง <laughs> ให้มันได้ฟดจักหน่อยครับ น้ำกลมกล่อมของหมูจะได้ออกครับ ออกใส่น้ำผัดมันจะหอมแซ่บครับ ปล่อยฟดครับ ฮ้อนฟง โอเคครับ ขั้นตอนสุดท้ายครับ นี่เลย เพิ่มความหอมด้วยโหระพาครับ ผักโหระพา เด็ดใส่เลยครับพี่น้อง ใส่ลงไป โอเค แซ่บบ่พี่น้อง โอเคครับ ปิดแก๊สครับพี่น้อง ปึ๊บ นี่ครับ ครับ พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง จัดจานครับ เทเลยครับพี่น้อง โอ้โห น่ากินครับพี่น้อง น้ำลายแตก น้ำลายแตก มาครับ ไปกินแซ่บกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มา มา มากินมาแซ่บกับพ่อน้องคุนครับ ครับ ฉ่ำๆ ครับพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง แซ่บเบิดเลยครับ <coughs> เป็นเมนูที่พ่อคุณเฮ็ดกินดูครับ แล้วกะเฮ็ดให้หมู่เพื่อนฝูงกินกะติดใจทุกคนครับพี่น้อง <laughs> โอเคครับ มื้อนี้พ่อคุณก็ได้เฮ็ดเมนูผัดโหย๋ยหมูครับ เมนูพ่อคุณนี่แหละครับ เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งครับพี่น้อง แซ่บติดใจครับพี่น้อง พ่อคุณรับประกันครับ สำหรับมื้อนี้พ่อคุณขอบคุณครับ ขอบคุณพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คนครับ ที่เข้ามารับชมพ่อคุณเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อคุณคือเก่าครับ แล้วก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของพ่อคุณครับ สำหรับมื้อนี้พ่อคุณขอตัวขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ